ย้ำอีกรอบครับเราอยู่ข้างหน้านะครับ Lotus Go Fresh นะครับ สาขานะครับ ซอยบงกชนี่ฮะ มารีวิวการกดน้ำแข็งนะครับ ที่นี่คือพัทยานะครับ Lotus Go Fresh สาขา บงกชนะครับอ่ะโอเคนะครับเบื้องต้นนะครับ ลูกค้านะครับมาถึงเนี่ยก็สามารถก็คือแกะถุงออกนิดนึงโอเคเสร็จแล้วนะครับ เรามาหยอดเหรียญนะครับ อันนี้ผมจะหยอด10 บาทนะครับหยอด10 บาทนะครับโอเค ดูฮะตรงนี้จะขึ้นแล้วนะฮะตามนี้เลย ทีนี้นะครับ เราเองเนี่ยตอนนี้นะครับให้เอาถุงนะครับ เปิดประตูออกนะครับบนนี้จะมีนะครับ เขาเรียกว่าตะขออยู่สี่อันนะครับ ให้เราเอานะครับ นะฮะ นี่นะครับ เกี่ยวไว้อย่างนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ จากนั้นนี่เราปิดนะฮะ พอเราปิดปุ๊บเนี่ยนะครับ เรากดสตาร์ทครับ ปึ้ง จากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ มีสีแดง น้ำแข็งก็จะเริ่มลงมาแบบนี้ รอนิดนึงนะครับนะฮะถือว่าเร็วครับ ถือว่าเร็ว รอจนนะครับ ตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับรอจนนี้เป็นสีเขียวนะครับ ระหว่างนี้ก็จะเป็นเรียกว่าหน้าจอเนี่ยก็จะโชว์ process ของมันอยู่นะครับ ก็ นะฮะ เอ้าเขียวแล้วครับ เขียวแล้ว แบบนี้เอาออกมา จบแล้วฮะ แค่นี้เลยนะครับ นี่ดูน้ำแข็งครับออกมาสวยงามครับ